โอเค เราถึงสนามบินอินชอนแล้วนะคะ คลิปนี้จะมาดูว่าวิธีเดินทางจากสนามบินอินชอนเข้าตัวเมืองโซลเนี่ย มีวิธีไหนบ้าง วันนี้เราจะรีวิวเรื่องการเดินทางโดย Arex นะคะ Arex นะคะ Arex ก็คือรถไฟเร็ว รถไฟเร็วนะเนาะ
รถไฟมันเร็วมาก
รถไฟด่วน <laughs> รถไฟเร็ว
เร็ว
รถไฟด่วนนะคะ มันจะ
เราไม่ออกรอเรือ
รอขอโทษ มันจะมีรถไฟเร็ว รถไฟด่วนกับรถไฟต่อนยอนนะต่อนยอนก็คือจอดทุก
เร็วแล้วยังมีด่วนคือด่วน
ด่วนกับเร็วอันเดียวกัน
อ๋อ
<laughs> เร็วเดียวแล้วก็ต่อนยอน ต่อนยอนก็คือจอดกับทุกสถานีอะไรอย่างนั้น
ซึ่งก็จะถูกกว่าตอนยอนถูกไหม
นะคะ โอเค
แต่เราไปอะไร
เราไปตัวเร็วสุดก็จะอยู่ประมาณ 190 บาทต่อเที่ยวนะคะ วิธีอื่นๆก็คือรถบัสนะคะ รถบัสก็จะง่ายหน่อย ไม่ต้องเดินเยอะ ไม่ต้องเดินไกล ไปถึงสถานีก็แบบว่าไม่ต้องยกขึ้นบันได <laughs> โอเค
โดนตมเรียกเข้าห้องไปนิดนึง
มีคนเพิ่งผ่านตมห้องเย็นตมมานะ ไปย้อนดูคลิปเก่าด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะรีวิว Arex นะคะ เราจองผ่าน Klook มา ตอนนี้เราคือมีแค่บาร์โค้ดอย่างเดียวเนาะว่าจะไปทางไหนนะ เดี๋ยวไปดูกันไป
สวยนะเนี่ยทางเดินไปเนี่ย
ก็พอออกมาใช่ไหม ตอนที่รับกระเป๋าเดินออกมานอกสนามบินเสร็จอ่ะมันคือชั้นหนึ่ง เราต้องลงบันไดเลื่อนมาชั้นหนึ่งก่อน เพื่อที่จะมาชั้น B1 ทางเดินสวยมากพี่โนเข้าไปอลังเวอร์โอเคอ้าวไฟดับพอดี <laughs> ดูเวอร์คือถูกทางหรือเปล่ายังไม่รู้แต่ว่าเดินไปก่อนแล้วกัน ไปเร็วลุยไหนไปดูซิตรงไหนมีป้ายไหมครับ คือ Airport Railroad กับ Arex เนี่ยมันคืออันเดียวกันไหมน่าจะใช่ เดินมาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะมาเจอตู้นี้ อันนี้เป็นตู้ซื้อ มันจะเป็นตู้สีส้มๆอ่ะ อยู่ตรงไหนนะจริงๆมีเคาน์เตอร์ตรงนั้นนะ แต่เราอยากหาตู้ก่อน นู่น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 เจอแล้ว Express Train นะครับ นี่สีส้มๆ ก็คือคนที่มีบาร์โค้ดอย่างหญิงกับนุก็คือซื้อตั๋วมาจาก Klook แล้วใช่ไหม ก็จะได้เป็นบาร์โค้ดละ
นี่พี่อยู่ทางโน้นนู่นนู่นนู่นนี่นี่ไปทางนี้ไปทางนี้
Good morning. I have a ticket like this. How can I get for machine and come here? Thank you.
เย้ thank you. อ๋อ มันต้องไปที่เครื่องตู้
ไปที่เครื่องตู้เพื่อที่จะให้ตู้อ่าน
ไปดูกัน
อ่าน QR code
ทึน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  และตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่กรุง
อ๋อนี่ไง
อินไม่ให้กรุงโซลนะเราอยู่ที่อินชอนกำลังจะไปกรุงโซลกันนะครับด้วย
มา เออ
Arex
เรามีบาร์โค้ดแล้วใช่ไหมนี่เราเลือกภาษาอังกฤษก่อน ว่ายตายแล้ว นี่กี่โมงแล้ว 11:25ก็ออกเลยเนาะ เที่ยงไหมนานไปแล้ว
อืม ก็มันก็มีเร็วสุดอันนั้นนะ <laughs>
เออเร็วสุดแล้วว่ะ
Please select the number of passengers and press the confirm button.
ชื่อ พระเจ้า select seat เสียตังค์ปะ
Please press 1 to proceed.
อ่ะยัง confirm
Please select your purchase method.
Purchase exchange ticket voucher 45 DC ก็น่าจะตกถึงนั่นแหละนะ
Please enter the serial number
สแกนหรือใส่อะไร
or scan the QR code and press the confirm button.
นี่แล้วก็มาสแกน QR code ตรงนี้
เหมือนจะได้แล้วหนึ่งอัน
ฟีด ได้แล้วหนึ่งที่ที่จองไว้
แล้วก็
QR code อีกอัน
มันก็จะขึ้นมาเลย
เรียบร้อย
boarding pass
เราจ่ายตังค์ไปแล้วมันก็เป็น0 วอน
เย้ง่ายมากก็คือรอบเที่ยง8นาที
ไปถึงเที่ยง 51
ถึงเที่ยง 51แล้วก็ตอนนี้กี่โมง 11:28มีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงหาของกินกัน
ไปหากาแฟหานม
ง่ายมากเลยนะ ซื้อที่คลุกมานะ
โอเค
โอเค
let's go
อ้าว สแกน ปิด เข้ามาปุ๊บ ก็ต้องลงไปข้างล่าง ข้างลงไปข้างล่าง ไปเลย ไกลไหม โอเค ของเราคันคาสี่ ของเราต้องดูสีส้มเป็นหลักนะ เพราะ Arex อะ นี่เขาก็จะมีบอกเลยนะว่า รถคันที่เท่าไหร่ ของเราคันสี่ ของเราคันสี่ทางนี้จ้ะ โอ้โห คนเพียบเลยอ่ะ ได้แล้วที่นั่งของเรา เป็น 5C กับ 5C กับ 5D โอ้ โล่งมาก อ๋อ แต่ตรงนี้เขาเป็นที่จอดรถคนพิการเว้ย
ถ้ามีก็เดี๋ยว
เออ
ไปเตรียมไปโซลแล้วนะจ๊ะ
ตอนนี้เป็นเวลา
เที่ยง8 นาที
12:08
ออกตรงเป๊ะเหมือนญี่ปุ่นนะ
แพ้เลย ไม่ยอมแพ้นะจ๊ะ บ๊ายบาย